สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะ ปอมมีเมนูหมูหมูค่ะ นั่นก็คือหมูหวานแดดเดียวหรือว่าหมูสวรรค์นั่นเอง เมนูนี้ก็จะเป็นหมูเป็นลักษณะแผ่นๆนะคะ มีรสชาติหวานๆเค็มๆนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูส่วนผสมกันก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมของเมนูหมูหวานแดดเดียวนะคะ ก็จะมีเนื้อหมูส่วนสะโพก เม็ดผักชี น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว น้ำปลา และพริกไทยค่ะ สำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามได้ทางเว็บไซต์ foodtravel.tv ค่ะ ค่ะ การทำหมูหวานแดดเดียวของเรานะคะ เราเริ่มจากตัวสะโพกหมูค่ะ เราแล่ให้เป็นแผ่นนะคะ ความหนาประมาณ 2 มิลถึง 3 มิลนะคะ แล้วแต่ความชอบเนาะ ใครชอบแบบหนาๆก็ 3 มิลก็ได้เนาะ แล้วก็เราจะนำมาหมักกันค่ะ ปอใช้น้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่ลงไป ตัวนี้ก็จะค่อนข้างหวานเหมือนกัน รสชาติเขาจะมีหวานนำแล้วก็มีเค็มนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลอีกตัวนึงค่ะ เป็นน้ำตาลทราย ตัวนี้เขาจะเป็นรสชาติหวานแหลมนะคะ ต้องใส่2ตัว รสจะกลมกล่อมนะคะ แล้วก็มี ซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็มี ซอสหอยนางรมค่ะ น้ำปลาเล็กน้อยนะคะ แล้วก็พริกไทยค่ะ ขยำให้เข้ากันนะคะ ใช้ใส่ถุงมือนิดนึงนะอันนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ตัวลูกผักชีลงไปด้วย อันนี้จะเป็นลูกผักชี ตัวนี้เขาจะค่อนข้างมีกลิ่นแรง ถ้าเกิดเราไม่ใส่ถุงมือเนี่ย กลิ่นก็จะติดมือนิดนึงนะคะ ขยำขยำให้เข้ากัน แล้วก็ เติมลูกผักชีลงไปค่ะ ตัวลูกผักชีเนี่ยแนะนำว่าให้เอาไปคั่วก่อนนะคะ เพื่อให้มีกลิ่นหอม แล้วก็เอาไปบุบในครกสักนิดนึงให้เขาแตกๆตัวค่ะ ถ้าชอบให้หอมมากก็ใส่เยอะๆก็ได้ แต่บางคนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ตอนนี้เราจะหมักเอาไว้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงอย่างน้อย หรือว่าถ้าใครมีเวลาเนี่ยหมักข้ามคืนเลยค่ะ เขาจะเข้าเนื้อได้ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวหลังจากหมักไว้แล้วเนี่ย เราจะนำเขาไปอบหรือว่าตากแดดนะคะ ถ้าเกิด บ้านใครไม่มีเตาอบเนี่ยนำไปตากแดดก็ได้สัก 1 วันนะคะ แล้วก็คอยพลิกกลับด้านตัวเนื้อหมูสักนิดนึงนะคะ ให้เขาแห้งๆ แต่ถ้าบ้านใครมีเตาอบ อบก็จะช่วยย่นระยะเวลาได้ ใช้ไฟประมาณ 60 องศาเซลเซียสนะคะ อบประมาณ 4 ชั่วโมง ก็คอยกลับหมูประมาณ 1 ชั่วโมงก็มากลับหมูทีนึงนะคะ แล้วก็เข้าไปอบต่อจนครบ ให้เนื้อหมูเขามีลักษณะแห้งๆ เดี๋ยวเราจะอบเสร็จแล้วจะเอามาให้ดูค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ ค่ะหลังจากที่ปอหมักหมูไปแล้ว 4 ชั่วโมงนะคะ เนื้อหมูที่ได้ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ปอจะนำเขาเข้าอบเพราะว่าเรามีเวลาไม่มากนะคะ จะตากแดดทั้งวันตัวแดดอาจจะแบบ ไม่มีตอนนี้นะคะ แล้วก็นำเข้าเตาอบเลย นำมาเรียงนะคะ แผ่ให้เป็นแผ่นๆนะคะ อย่าให้เขากระจุกเป็นก้อนนะคะ พยายามแผ่ให้ได้เป็นแผ่นๆให้มากที่สุดนะคะ เดี๋ยวจะเรียงให้หมดนะคะ แล้วก็จะนำเข้าเตาอบ อย่างที่บอกนะคะ ใช้ไฟประมาณ 50-60 องศานะคะ แล้วก็นำเข้าอบประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะคะ คอยกลับหมูอยู่ตลอด พลิกกลับด้านประมาณชั่วโมงนึงก็มากลับหมูทีนึง ให้เนื้อมีลักษณะแห้งๆนะคะ ไม่แฉะนะคะ อย่าให้แห้งจนเกินไป เพราะถ้าไม่งั้นนำไปทอดแล้วเขาจะแข็งเกินนะคะ เดี๋ยวพออบเสร็จเราจะมาดูกันว่าความแห้งประมาณเท่าไหร่ค่ะ เราอบตัวเนื้อหมูเนี่ยนะคะผ่านไป 4 ชั่วโมงแล้วจะได้เนื้อหมูลักษณะแบบนี้นะคะ เขาจะแห้งๆแต่ว่าไม่ได้แห้งจนเกินไปนะคะ พอจับเนี่ยกดๆเนี่ยเขาจะมีความนุ่มๆอยู่ข้างในนะคะ อย่าให้แห้งจนเกินไปเพราะว่าเวลาทอดเนี่ยมันจะแข็งนะคะ เรานำลงทอดเลยค่ะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ อ่อนจนถึงกลางนะคะ อย่าใช้ไฟแรงเกินไป เพราะว่าตัวลูกผักชีอะค่ะ เขาจะไหม้ได้ ระวังน้ำมันกระเด็นนิดนึงนะคะ เดี๋ยวทอดเสร็จแล้วเราจะมาดูกันค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หมูหวานแดดเดียวของเรารับประทานกับข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ วิธีนี้จะใช้กับเนื้อก็ได้ทำเป็นเนื้อแดดเดียวหรือเนื้อสวรรค์ก็ได้นะคะ เป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งถ้าใครที่นำหมูเนี่ยไปตากแดดแล้วยังไม่อยากทานตอนนี้เก็บไว้ทานได้นะคะ ใส่ตู้เย็นเอาใส่ถุงแพ็คเก็บใส่ตู้เย็นได้นะคะ อย่าเพิ่งนำไปทอด เวลาที่จะนำมาทานเนี่ยก็ค่อยนำมาทอดเป็นเมนูหมูหมูง่ายๆนะคะ ลองมาทำตามกันดูสำหรับอัตราส่วนต่างๆเนี่ยติดตามได้ทางเว็บไซต์ foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้ปอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ